ไปไหนคะคุณอุ้ม
ไป
วันนี้นะคะเราจะออกไป survey หา location สำหรับทำมาหากินกัน แล้วก็ พาคุณอุ้มไปดูไปดูเมืองในเมืองค่ะว่าเขาเป็นยังไงกันนะคะ ท่าทางแบบว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ จะได้ออกนะคะ รู้สึกยังไงคะที่ได้ออก
รู้สึกเหมือนว่าได้ออกมาจากอะไรสักอย่างอะค่ะแบบเฮ้ยคุณ
อันนี้คุณปลอมตัวไปไหนคะเนี่ย
ฉันร้อนค่ะ
อ๋อร้อนใช่ไหม
ฉันกลัวแดดค่ะ
ฉันร้อนอีดอกร้อนแต่คือแบบห่อตัวแบบ
ก็ร้อนแดดไง
อ๋อร้อนแดดได้ค่ะ
นี่นะคะเรากำลังจะขึ้นลิฟต์กันนะคะ เอ้ยลงลิฟต์ค่ะ
เนี่ย ลงลิฟต์ค่ะ อันนี้โดยที่เราจะกดชั้นไปที่ชั้น วิธีการกดลิฟต์ที่ถูกต้องค่ะ ไม่ติดสักทีไม่ได้ไปหรอก ศอกไม่แหลมพอเนื้อในมันเยอะค่ะ อื้อหืออื้อหือค่ะเราเข้ามาในลิฟต์เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณอุ้มเขาก็ได้ทำการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เป็นไงล่ะ รักษาความสะอาดสุดๆ จ้าจ้ะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกสู่โลกค่ะ <laughs>
เขาบอกว่ากฎแรงดึงดูดเขาบอก ให้เราทำตัวเหมือนคนบ้า
จริงปะแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำนะ
คนรวยเขาจะ
อันนี้
บ้าจริง
บ้าจริง ไปค่ะ ไปนิติค่ะ
ไปหานิติก่อน
อันนี้คือเดี๋ยวเราจะไปรับพัสดุกันก่อนนะคะ
วันนี้เรากินอะไรกันดี
วันนี้เราจะกินอาหารราคาถูก เอ้ย ไปหาอะไรแพงๆกินสักยี่สิบบาทแล้วกันเนาะ
อาหารแพงๆยี่สิบบาท
<laughs> วันนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินหมูกระทะที่ถูกที่สุด
อะไรวะ ใช่แล้วก็อร่อยที่สุด
ใช่ พัสดุรับพัสดุสามเจ็ดเจ็ดบอกเขา
ฮะ
รับพัสดุห้องสามเจ็ดเจ็ดค่ะ
รับพัสดุห้องสามสิบค่ะ
ล่าสุดคุณอุ้มพกปืนมาด้วยนะคะ อย่าเล่นของเขาค่ะ
อ่ะเซ็นชื่อยังคะ
<laughs> ยังค่ะ เดี๋ยวเขาจะเอามารับพัสดุค่ะ
น่า พาไปหากระทิงมากเลยค่ะ
แดงไหมคะ
สีแดงยั่วๆค่ะ
แดงค่ะ วันนี้เราใส่สีแดงไปกินหมูกระทะนะ
แสงเข้า
มารับพัสดุค่ะ
เขาเราลืมหรือเปล่าหาอีกทีสิ
เดี๋ยวเขาก็มา ฝ่ายฉันอ้วนหรือเปล่าคะ
ผอมมากเลยค่ะ
เลิศค่ะ เลนวายขนาดนี้ไม่ผอมได้ไงคะ วันนี้
วันนี้ไม่รู้จะกลับมาทันหรือเปล่า
วัน วันนี้จะไปทำอะไรที่เดอะมอลล์ค่ะ ไปซื้อหนังสือด้วยไหมคะ
ใช่ไปซื้อหนังสือ
ความ ค่ะ
มาแล้วนะคะ
มา
สินค้าจากดอบลิสนะคะ
โอเค
ที่ฉันทำอยู่นะคะ
ค่ะ
ไหนดูแซะ ของมาแล้วเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
จากดอบริสกรุ๊ปนะคะ โอเค
ใช่
ฝากไว้ก่อน
โอเค
ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วค่ะตอนนี้นะคะวิต้นไม้ดอกไม้เต็มเลย
นี่ค่ะ
วิไม่ค่ะเราจะไม่ติดภาพที่ไม่สันทนาการนี่ค่ะคอนโดของเราก็จะอยู่ใกล้กับ บี ที เอส แบบนี้นะคะ คุณอุ้มเดินเลยค่ะอันนี้เราจะพาคุณอุ้ม เดินไปที่เดอะมอลล์ท่าพระเพราะว่ามันไม่ไกลมากค่ะ วันนี้เราจะพาติดตามชีวิตของพวกเราหนึ่งวัน <laughs> นี่ค่ะตรงนี้เป็นเป็นจุดนำ present นำเสนอที่สุดเพราะว่าเป็นสนามกีฬา
ผู้ชายเยอะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเราพูดถึงว่าสุขภาพค่ะ
อ๋อ
เราไม่ได้ <laughs> เราไม่ได้โฟกัสผู้ชายเลยค่ะจะบ้าเหรอ
อ่ะเหรอ ต้องวินเถอะ
นั่งวินเหรอ
เออนี่ถึงไวกูหิวมาก
นี่ไงเขาเขายังไม่ได้ทำงานเลยพี่วินเขายังไม่ได้
ก็โน่นอย่าทำนะ
ก็เนี่ยวินเดินไปข้างหน้านิดนึงก็ถึงแล้ว
อ๋อเหรอแล้วนี่ไม่ใช่วินเหรอมอไซค์ที่จอดอยู่
ออกกำลังกายบ้างไม่ใช่ค่ะคุณอุ้ม คุณอุ้มไม่ออกกำลังกายแล้วก็ตรงนี้อะค่ะเขาจะมีสร้าง สร้างคอนโดใครจะ มาซื้อคอนโดอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาได้เลยนะคะโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ใบไม้นี่ค่ะ ชื่อว่าโครงการอะไรนะ
ไม่รู้
ยูนิคอร์นค่ะ
อ๋อยูนิคอร์น
ใช
ม้ายูนิคอร์น่
ยูนิคอร์น โอเคนี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดิน
โอเค
เดินไปค่ะ เดินไปขึ้น
สรุปแล้วนางไม่ให้นั่งมอไซค์ <laughs> เราก็ต้องเดิน
เพื่อ ลด ลดเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ลดลดปริมาณควันในกทมเราจะไม่ใช้ ยานพาหนะนะคะเราจะต้องเดินเอา
คือฉันเดินไปเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นฉันอะคุมขนาดเนี้ย
ปลอมตัวมากค่ะแม่ ปลอมตัว นี่ไม่ทราบว่าหนีหนีอะไรคะเนี่ย
แบบเรากลัวเขารู้ไง หนีนี่มา
โอ้ หนีนี่เหรอคะอย่าหาทำนะคะ
ไหนแล้ววินน่ะ
ข้างหน้าค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วินมอไซค์เลยก็คือเดี๋ยวเราอ่ะจะไปหาของกินในตลาดก่อนแล้วก็จะเข้าไปในเดอะมอลล์ ก็คือเราไม่ต้องนั่งวินแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก แต่คุณอุ้มเหนื่อยค่ะแบบกลัวเหงื่อแตกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณอุ้มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ก็กูบอกแล้วว่าใส่มาทำไมใส่มามันก็ร้อนก็คือเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าตลาดปุ๊บก็หาของกินใช่ไหมพอเข้าเดอะเดอะมอลล์ปุ๊บมันก็เย็นแล้ว เย็นแล้วหมายถึงแบบ
อากาศเย็นอ๋อ
หกโมงเย็น
อ๋อไม่ใช่อากาศเย็นนะคะหมายถึงว่าเย็นแล้วตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะมาเที่ยวจะตื่นบ่ายสอง
เย็นแล้ว ใช่ค่ะก็เย็นแล้วพอดี อ่ะทุกคน ต้องกลับกล้องอ่ะ อ่ะดูจ้าเป็นไงล่ะลุงมาวิ่งบังไม่ไหว ตรงนี้คือสนามกีฬามันกว้างมากเลยนะตั้งแต่ที่เราเดินมาตอนแรกอ่ะ นู่นจนถึงตอนนี้
กรุงเทพต้องขับหน้ากากสองชั้นนะคะ
จนถึงตรงนู้นคือ ถ้าเกิดว่าได้มาออกกำลังกายคือผอมแต่ถามว่าออกไหมไม่แต่เย็นนี้เราจะไปว่ายน้ำปะ
ถ้าทานก็จะ
ถ้ากลับมาทันเนาะถ้ากลับมาทันแล้วเดี๋ยวเราไปว่ายน้ำต่อค่ะเราก็เดินมาถึงตลาดพลูเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็น บี ที เอส ตลาดพลูนะคะ ก็เดินมาจากคอนโดประมาณกี่เมตรนะคุณอุ้ม
ก็น่าจะหนึ่งกิโลเมตรได้แล้วเอ้ยไม่ใช่หนึ่งกิโลได้แล้ว
ไม่ถึงหกร้อยประมาณหกเจ็ดร้อยเมตร หกเจ็ดร้อยเมตรก็จะมาถึงนี่เลยตึงๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอนโดเหมือนกัน เป็นคาซ่าคอนโดนั่นเอง ก็หิวคะ
ไม่หิวแล้วค่ะเหนื่อยจนไม่หิวแล้วค่ะ คือไม่ต้องแดกแล้วก็ได้ค่ะแดกหมูกระทะทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ
หัวร้อนค่ะตอนนี้
คือบอกจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะก็ไม่นั่งค่ะตอนนี้คือถึงแล้วค่ะไม่ต้องนั่งแล้ว
เพราะว่าวินมอไซค์อยู่ตรงนี้ไงใกล้ถึงแล้วพอดีก็ไม่ต้องนั่ง
นั่งไปห้าบาทเขาคิดไหม
ก็เนี่ยเลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
ก็ใช่ไง
ตลาด <laughs> ห้าบาทยังจะนั่งอีกเหรอคะ
ก็กระหยัดสักนิดนึง
ก็ห่มผ้ามาเยอะขนาดนี้ค่ะห่มผ้ามาเยอะมากงงมาก
โมงแล้วล่ะ
อากาศบ้านเมืองเราก็ไม่ได้ร้อนขนาดห่มผ้า
เนี่ย สี่โมง ก็คือก่อนออกมาโหแดดขนาดนี้แต่ตอนนี้คือแดดไม่มีตอนเราก่อนออกมาคือแดดแรงมาก
อาจารย์จ้า
พอเราออกมาแล้วคือแดดไม่มีคืออะไร
แดดไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ก็คือ นี่ค่ะคุณอุ้มเดินค่ะ ไปเจอกันเดอะมอลล์เลยดีกว่า หัวฟูมากค่ะตอนนี้คือลูกผมเยอะผมคือไม่รู้เป็นอะไรร่วงเก่งร่วงเป็นมะม่วงเลย
ทำกี่โมง
ทำคีโม เดินค่ะเดิน เดินแบบคนเมือง คุณอุ้มคุณทำไมไม่มาเดินในลายทางคะ คุณไปเดินอะไรตรงนั้นน่ะเดี๋ยวรถเฉี่ยวนะคะ
ฉันรีบ
หิวเหรอคะ
ฉันไม่ชอบร่วมทางกับใคร
อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่เพลงลง ติ๊กต็อก ให้คุณอุ้มเขานะ
ไป ไปแล้วเหรอ
ไปค่ะข้ามเลยค่ะ
รถมา
ข้ามไปเลยค่ะรถกำลังมา
นี่ไง
วิ่งไปเลยค่ะรถกำลังมา
เธอคิดอะไรกับฉัน เธอทำอะไรกับฉันทางอ้อม
<laughs> หวังดีปรารถนาดีค่ะ
ไป นะคะ
นี่ค่ะตลาดค่ะ ขายของ
อันนี้เป็นตลาดเย็นปะวะ
ตลาดเย็น
ใช่เพราะตอนนี้
อุ๊ยผักผลไม้เพียบเลย แต่ตอนนี้ไปหาร้านข้าวนั่งกินก่อนไหมแบบกรุบกรุบ
กินข้าวแล้วมันจะกิน
ไม่เราก็กินเบาๆไงกินกินนมก็ได้ชาไข่มุกหรืออะไรเงี้ย
อะไร
นี่ไงขนมปังไหม กินแค่แบบว่าลองท้อง มีลูกชิ้น บ้าเหรอกินปลาทอดกินเล่นเหรอ ข้าวจานน้ำอะเหรอ <laughs> ปลาทอดได้เหมาะกับกินกับข้าวจานน้ำเฮ้ยนี่ไงสลัดโลต้องสั่งแบบไหนไปคะ
รวมค่ะ
นี่ค่ะเราจะมากินสลัดโลกันนะคะวันนี้ เพราะว่ากินน้อยๆแล้วเพื่อไป
กินหมูกระทะ
<laughs> ลองท้องก่อน
เราจะกินอะไรเพื่อนเราจะไปกินหมูกระทะต่อ
ได้
สลัดหมูสิบแท่งก็อิ่มนะ
อิ่ม
เหรอ
ไม่ใช่ไม่อิ่มนะ
นะใช
อันนี้สิบแท่งเห่รอ
สิบแท่ง
สิบแท่งก็อิ่ม
หนูกินสองคน
สองคนก็อิ่มกินรองท้องหนู
ลูกค้าลูกค้า
ไปหาที่นั่งกันค่ะ โอ้ไปนั่งข้างในนู่นเลยเนาะ ใกล้ๆใกล้ๆทางออก ตลาดคือร้างมากไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ อ่านี่ค่ะเราซื้อของกินมานะคะเป็น ไส้กรอกแล้วก็ มีน้ำดื่ม คุณอุ้ม
เหงื่อแตกมากเลยค่ะ
เหงื่อแตกค่ะพัดลมไม่เปิดด้วยงง เปิดพัดลมสิเปิดถึงไหม
เปิดแล้ว
<laughs> กินเลยค่ะ เป็นการตั้งกล้อง
พี่เฮี้ยมากค่ะ <laughs> คนอยู่ไหนคะ
คนอยู่นี่
มันต้องนั่งอย่างนี้เอาใหม่
ไม่ก็ขยับไป อ่ะ
นั่งแน่นอนปะ
ก็ไม่ต้องไม่ถ้าแนวนอนมันจะไปตัดต่อแล้วก็ถ่ายมาแนวตั้งก็ไม่ต้องให้เห็นตอนที่แบบหยิบของกินก็พอว่าเรากินอะไรแล้วก็เดี๋ยวไปทำภาพวิ่งเอาภาพหยุด กินต่อหวาน่
นี สนำเสนอไอ้สนำเสนอ นำเหนอ
นำเสนอ ลูกชิ้น อืม แมว น้ำจิ้มไม่แซ่บอย่างที่เราคิด
เราไม่ได้คิด
น้ำจิ้มแบบว่าแป้งมันเยอะมาก อืม อร่อยเลย อืม
อันนี้คือ อะไรวะทูน่า
อืมทูน่าหมดจัง หมดแล้วมีอันเดียวเหรอ มีสองอันดิ
มันจะมีสองอันดิข้างล่าง
อยากกินทูน่า นี่มาแล้ว เขาทำอันใหญ่มากเลยนะ
อืม อืม คืออร่อยอ่ะ อร่อยนะ
ใช่ค่ะ จุ่มแล้วค่ะ อืม
พี่เขาบอกว่า ประมาณห้าอัน
อิ่ม
จะอิ่มใช่ไหมคะ เจอสองอันเริ่มอิ่มละ
อิ่มจริงเจออันนี้ด้วยไง ไส้กรอก
น้ำมะพร้าว ที่อร่อย
ใช่ไหมมะพร้าวปลอม
ไม่ไม่รู้ปลอมเปล่าแต่ที่เรารู้คือ
จืด
เปรี้ยว
อ๋อมาแท้แหละ
สงสัย
แท้แต่ว่ามะพร้าวแบบเปรี้ยวนิดหน่อย
ใช่ ไม่ได้เปรี้ยวนิดหน่อยก็เปรี้ยวนี่แหละก็คือว่าเขาน่าจะเขาเรียกอะไรวะมีดไม่คม
น้ำมะนาวหรือเปล่า น้ำมะนาวเปล่า
ทน จริงจริง
น้ำสลัดติดมาเลย
คือที่อะไรเนื้อหมู
หมู ขอลูกมันจะอยากลอง
เอาไปเอาไปก่อนนะลูก
อืม อยากลองว่าหมูหรือแป้ง
แป้ง
ใช่ไหมห้าบาท
อืม ถ้าแป้งอยู่แล้ว
อืมก็เลยไม่เอาเนื้อมาไง
ไม่กินเนื้อ
กูกินไง กูเห็นแล้วว่าแบบห้าบาทกูก็เลยไม่ไม่ซื้อมา แดกเยอะแต่แดกหมูมาไม่ได้
ได้
ตอนนี้นะ
ใจน้ำมากเลย คือว่าจะหวาน
กูบอกว่าไม่อยากน้ำเปล่า
ก็มึงบอกจะก็กูก็น้ำเปล่าแล้วนะแต่มึงจะไปซื้อต่อ
มึงเดินผ่านพอดี เราไม่ถามว่ามีน้ำเปล่าไหมอืมไม่ใช่ อุ้ยอุ้ย
อืม
หืมปวดท้องอ่ะ กินข้าวไม่ตรงเวลาแน่เลย ค่ะเรากำลังจะเดินไปที่เดอะมอลล์ท่าพระอุ้ยอิ่มมาก ชิบหายเราจะแดกได้ไหมหมูกระทะ อิ่มขนาดนี้
ก็เดินเยอะๆเดี๋ยวก็ย่อย หมูกระทะก็ไม่ได้จำกัดเวลานี้
เออ วิ่งนี่ค่ะร้านทุกอย่างยี่สิบสิบบาทก็มี นี้นะคะเราเข้ามาที่เดอะมอลล์ท่าพระแล้วเรียบร้อย เขาเปิดใหม่นะทุกคนปรับปรุงใหม่คือดี อันนี้เราจะมาทำธุระที่ชั้นสิบเอ็ดกันนะคะ นัดหมอไว้ นี่ค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว วันของเรานะคะตอนนี้เรากำลังจะอุ๊ยเดินผ่านร้าน เราจะไปที่ลิฟต์นี่ค่ะลิฟต์ เราจะขึ้นไปที่ชั้นสิบเอ็ดนะคะทุกคน ขออภัยในความไม่สะดวก อ้าวใช้ลิฟต์
คนเขาอยาก
จีห้า
คนเขาถ่าย
อยู่ไหนวะ ขออภัยในความไม่สะดวกกรุณาใช้ลิฟต์ตัวถัดไป แต่เด้
ถ่ายอะไรถ่ายทำไม
เราขึ้นไปชั้นสิบเอ็ดคือลิฟต์ปรับปรุงใหม่นะสภาพก็จะแบบอมก็จะแบบว่าทุกคน คนอวดผีต้องเข้าอ่ะ <laughs> ยอกหลอน หลอนเงาในกระจก ค่ะแต่แด้นี่ค่ะเราจะมาที่นี่อุ้ย
โอ๊ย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 
แต่แด้ให้คุณอุ้มมานั่งรอก่อนนะคะ นั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะนานไหมคะเลเซอร์นานไหมคะ อ๋อโอเค เป็นไงคะสถานที่คือ ด
ร้านหนังสือีขายไม่น่าซื้อข้างนอก
ค่ะ ร้านหนังสือยังไม่เปิดนะตอนเนี้ย
รู้ได้ไง
ก็เขาปิดปรับปรุงอยู่เดอะมอลล์ท่าพระ
ก็ถามไม่อาจจะเปิดกัน
การเดินข้ามถนนนะวันนี้ ตือดึงตือดึง เรากำลังสั่งหมูกระทะนะ
ลูกชิ้นไข่
คุณนุ่ม
ชอบ
ไม่ต้องเผื่อเรานะลูกชิ้นพวกลูกชิ้นเราไม่ค่อยกิน
ไม่เราจะกินนี้อันนี้เราชอบ อะไรอีกเลย
ผักไม่มีหรอหรือวะหรือว่า
ผักก็ให้ไปเอาในโต้
อ๋อโอเคจ้า
มีปลามีแล้ว ไปเฮ้ย สามชั้นหมักลองดิ อร่อยปะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะแล้วมี
นี่ค่ะ
เราชนะด้วย
แต่ว่าเราไม่ชนะค่ะเพราะเราชนะหมดแล้ว
แต่เราอิ่มมากเราชนะไม่มีแล้ว
ร้านอะไรอ่ะ ทำไมน่ากินจังเราสี
อันนั้นก็จะเป็นพวกแบบว่าอาหารตามสั่งแล้วก็มีร้านซาซูมิ
ไม่เห็นเลยเลยเตยถ่ายไปทำไม
ก็นี่ไงถ่ายให้เห็นไกลๆ
ไม่เห็นมันต้องซูม
หยุดอยู่ใต้สะพาน
มันซูมไปดิ
ใต้สะพานตลาดพลูค่ะ โอ้ยชิบหาย เฮ้ยทำไมเขาไม่ให้เราซูมอ๋อมันเป็นเลนส์วาย เฮ้ยจริงๆวิดีโอมันควรจะซูมได้ปะ เปิดอะไรอยู่เราไม่ได้เปิดนะไม่สามารถซูมได้ขนาดเปิดซูเปอร์ ร้านตุ้ยเขาก็แบบไม่ได้เป็นชุดแบบนี้เขาจะเป็นแบบ
ให้เราไปตักเอง
ใช่ สั่งแล้วก็ไม่ได้คิดเป็นชุดเป็นราคาเป็นไอ้นี่ไปเลยไง
โอ้ยคิดถึงอีนิวเลย
เอออ่ะเรากำลัง
มันใส่ไม่ครบ
ใส่นะ
หม้อเล็กไปอ่ะ
ค่อยๆใส่ก็ได้หนู มันไม่ต้องใส่ทีเดียวทั้งหมดนะ ค่อยๆเขาให้ค่อยๆใส่ ต้องโควิด ไปไหนไม่ได้ เขาน่ากินอยู่นะ เนี่ย ไฟคงแรง อืม
เอามือออกไป เอามือออกไป เอ้ามันเป็นวิดีโอ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ร้านหมูกระทะตรงตลาดพลูชื่อ
ชื่อ
อืมปิ้งย่างแอนด์สุกี้ค่ะ
ที่นี่รับ เราชนะ
รับคนละครึ่งด้วยนะ
เป็นไงบ้างคะ ในเออ
ดีนี่ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือโฮ้ยทุกคนมันแบบปังมากนี่ค่ะยกให้กล้องดูค่ะ แล้วก็ แล้วก็ขออนุญาตนะ อืม
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อุ๊ยกระทะว่าง เติมของหน่อยสิคะ
ได้ค่ะ คุณอุ้ม
ใส่แซลมอนให้ตากล้องด้วย
มีท้องแซลมอนด้วยค่ะทุกคน นี่เป็นไง ฉ่ำฉ่ำ
เลิศเลิศเลิศ
ฉ่ำฉ่ำใส่ผักใส่อะไรเอ่ย แล้วก็แบบมีการเติมน้ำลงไป อืม
นี่นะคะ อยู่แถวนี้นะ ตลาดพลู
มีกุ้ง มีหอย มีแซลมอน
ซีฟู้ด
แซลมอนนี่เขาจะเป็นแบบท้องแซลมอนนะ
ไม่ใช่แซลมอนเป็นตัวนะ
เออ
เจ๊งพอดีมันแซลมอนเป็นตัว
จริงนะคะ คือดีทุกอย่างอะค่ะ
เนี่ยภาพอันเนี้ยสวย
อืม
เป็นไงคะคุณเตย
ดีค่ะ
กินไม่หยุดเลยอ่ะ
หยุดไม่ได้ค่ะ
นี่ทุกคน
มือ
ไป ไปลงไป
นี่ค่ะ นี่กุ้ง ให้ดูกุ้ง ให้ดูกุ้ง นี่ไม่ใช่
แกะเลยแกะเลย
นี่ที่นี่ไม่ใช่กุ้งไทยนะ
กุ้งอะไร
ที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทย
เฮ้ยแต่กุ้งใหญ่อ่ะ
ที่นี่พม่านะ
คือกุ้งใหญ่อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าย่างกุ้ง
อ๋อ แป้ง ไม่ทันค่ะ ไม่ทัน
ไม่ทัน ไม่ทัน แต่กุ้งใหญ่มาก
หอยเชลล์ชิ้นใหญ่นะ หอยเชลล์ชิ้นใหญ่มาก
กุ้งก็โอเคนะเนี่ยดูเหมือนแบบกุ้งสดมากเลยอะ
เฮ้ยแต่ตัวใหญ่อะลองเทียบกับฝ่ามือดิ
คือกุ้งใหญ่มากค่ะทุกคนดู
แล้วมือเป็นอะไรทำไมมือเธอแดงจังเลยล่ะ
เล็บค่ะ
ขอเทียบก่อนค่ะ
ทายาทอสูรไปจกไส้มา
แหมเทียบ เทียบข้างหน้า ยกขึ้น ยกหางขึ้น
อุ้ยอุ้ย แต่แดง
ใหญ่
กุ้งใหญ่มากคือเดี๋ยววาง
ไป
วางให้ดูเลยนี่
อุ้ย แกะอีกไหนๆก็เลยแล้วแกะให้หมดเลย
อาจารย์จ้าจ้า
<laughs> วันนี้เรามีแม่ครัวออกมานอกบ้านนะคะ ปกติทำกับข้าวเรากินแต่ในบ้านนะ
โอ้ยน้ำมูกน้ำลายไหลหมดแล้ว เราก็จะแบบแกะกุ้งกันค่ะ
ไอ้เชี่ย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 
เอเช นี่ค่ะเสร็จแกะแล้วจะใส่ถาดไว้
เราขอเอาไปต้มหน่อยนะ
ร้อนอ่ะ
ดูกระทะเราสิ น่ากินไหม อุ๊ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนึ่ง ข้อความหน้าชัดหลังเบลอมาก
ความกล้องดี
โอเค
เอาไปลงกินโชว์เลยค่ะคุณกุ้งเอ้ยคุณกุ้งอ่ะคุณอุ้ม
สตอรี่ ลงสตอรี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นั่นแหละ จำไม่ได้
ไหนสักที่อ่ะมึงหมึกหมึกกรอบหนึ่ง
เพราะ ร้อน
แต่หมึกกรอบก็อร่อยนะฉันก็กินได้อยู่ หมึกดอง
โอ๊ย
แซลมอนติดติดติดกระทะ อุ้ยเฮีย
เฮ้ยกระทะร่วง ไม่ถนัดเลยอะเล็บยาวพวกตะเกียบนี้ถนัดกูสุด ตะเกียบเราไม่ใช้ค่ะ อืม
แมงกะพรุนมันสุกไวปะ
ไวลงไปก็สุกแล้ว
ปกติฉันไม่ค่อยกินนะเดี๋ยวฉันจะลองกินดูว่ามันจะเป็นยังไง มาแล้วจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อนี่ก็ เอาของออกก่อนคะ
อร่อยไหมคะ ดูจานดิ
จากสภาพ เอาอะไรมาหิวสภาพยัง
อืมสามชั้น
ยั่วๆจ้า อุ้ยตัดไม่เข้าค่ะ
กรรไกรไม่คม
มันตัดยากอ่ะ มันชิ้นเล็กแล้วไง
ขอสามชั้นหนึ่งคำค่ะ
อืม
ร้อน
ไม่ร้อนลิ้นจระเข้
อืม
อืม ฉ่ำมากอ่ะ อืม
เป็นไง ขอนิ้วหน่อยค่ะ
ร้อนละ